เหตุเกิดจากว่าเมื่อวานนี้นะคะ ไปออกกำลังกายแล้วรู้สึกแบบว่า ปวดหัวเวียนหัวแล้วก็รู้สึกแบบหวิวมากๆ แฟนก็เลยบอกว่า แสดงว่าเนี่ย ทานอาหารไม่ถึงทานโปรตีนไม่ถึงแน่เลย แฟนก็เลยว่างั้นเดี๋ยวจะทำกับข้าวรอนะ เลิกงานมาเดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกัน คือจะบอกว่าเราอะ เริ่มมาออกกำลังกาย เพราะว่าน้ำหนักตัวแบบขึ้นไปเยอะมาก ก็เลยอ่าพยายามแบบว่ากลับมาลดน้ำหนัก อ่อพยายามแบบหาวิธีที่แบบจะลดน้ำหนักยังไงให้เรารู้สึกแบบว่า ไม่ไม่เครียด เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะผ่านการแบบลดน้ำหนักมาแบบหลายรอบมากแบบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบรอบแล้วอะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ผลสักทีหนึ่ง ทีนี้รอบนี้เราก็เลยแบบว่าหาวิธีการที่แบบเอ๊ะทำยังไงดี ก็เลยช่วงนี้ก็เลยแบบว่าเน้นเรื่องคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายควบควบคู่กันไปด้วย อาหารก็คือเน้นแบบกินเหมือนเราเขาเรียกว่าเราคำนวณไอ้ค่า ที ดี อี มาใช่ไหมแล้วก็เราก็แบบเน้นแบบกินพยายามกินให้แบบถึง แล้วก็เราก็ กินแบบ low carb พยายามลดแบบพวกแป้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทานข้าวแบบน้อยลงทานทาน carb แค่ประมาณเหมือนแบบ สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวก carb carb ที่เป็นแบบแปรรูปอะไรเงี้ยก็แบบพยายามแบบทานน้อยลงถ้าเป็นไปได้ก็แบบพยายามไม่เลือกทานเป็นแบบอันดับแรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวก ลดพวกน้ำตาลพวกอะไรที่ปรุงจากน้ำตาลก็แบบพยายามแบบลดน้อยลงแต่ว่าก็คือเป็นคนที่ติดหวานเนี่ยก็ยังแบบว่าเออยังยังแบบ ทานหวานอยู่ถ้าถ้าสมมุติ มัน เลี่ยงได้เราก็จะแบบเอ่อใช้แบบหญ้าหวานอะไรเงี้ยแทนเพราะว่าแบบจะได้รู้สึกแบบว่าเออแบบไม่รู้สึกผิดมากอะไรเงี้ยแล้วก็มาแบบทานแบบโปรตีนก็เน้นแบบเพิ่มโปรตีนเยอะมาก เยอะเยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ่อร่วมกับนอกจากกินอาหารแล้วเราก็แบบออกกำลังกายด้วยก็ไปออกกำลังกายทุกเกือบทุกวันเลยหยุดวันเดียวคือวันอาทิตย์นะก็เน้นแบบว่าเวท เราก็จะมีเวทอ่าแบบเล่นขาเล่นอกเล่นหลังอะไรเล่น upper เล่นแขนพวกเนี้ยแล้วก็อ่า ช่วงเดือนนี้ก็มาเริ่มแบบ cardio ก็เริ่มรู้สึกว่าเออน้ำหนักมันก็ลงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงมากแต่ว่าสัดส่วนก็ลดไป อ่าประมาณนึง ก็เดี๋ยวต้องลองทำดูต่อไปว่าเออต่อจากนี้ไปเนี่ย สิ่งที่เราพยายามตอนนี้ผลจะเป็นยังไง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะ ติดตามกันต่อไปนะ บ๊ายบาย